โอเคครับผมได้พา account หลัก อันหนึ่งเก็บสัตว์เลี้ยงก่อน ผมได้พา account หลักมาด้วยนะ account หลักรับรางวัลไปแล้วนะฮะเรามาดู account สำรองกันบ้าง รับมา นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวโอนถ่าย account หลักแป๊บนึง มาแล้วฮะนี่ กดที่ account หลัก นะ ของเราเราให้เป็น Exclusive นี่ ให้ไปเลย5ใบนะฮะ อันนี้เทรดมา เอา gem ไป1 gem อ่ะ ทั้งคู่ พร้อมนะฮะแล้วก็พร้อมเหมือนกัน ยืนยัน ยืนยัน กด ก็ใครหรอนี่ ได้แล้วได้แล้ว ได้มา10ใบนะฮะ เอา7เองเหรอ มา เปิด1ก่อน โอ้โห Exclusive Egg น้ำยาระเบิดน้ำโอ้ ไปนิ่งๆหนึ่งนะไปนิ่งๆหนึ่ง โอ้โห หนังสือหนังสือหนังสือ น้ำยา ไม่เอาอย่างนี้สิอุตส่าห์รอ เฮ้ยขอตัวใหญ่หน่อยเฮ้ย โอ้ อุตส่าห์รอนานนานมากเลยนะ What โอ้ โอ้ เค็มจริง เค็มมาก โอเคเดี๋ยวปิด account สำรองก่อนมันหนัก มาละอ่ะ ยังเหลืออีก2ใบตัว2มา ขอร้องเหอะตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง ไม่มีเลยอ่ะ โอ้โห ดวงรอมาตั้งนาน โอ้โห หมดแล้ว เนี่ยระหว่างที่รอนะคะฟาร์มเหรียญจนแบบเหรียญคือ นานมากนะดูดิ ไปได้หลายโซนเลย ล็อกกดล็อก ครับซื้อได้สิ โอ้ หมดละ โอ้โห โอ้ ไปเจอกับรีเบิร์ต อ่ะ เจ้าแมว ไม่แอคเขาสำรองไปแล้วนะฮะเอ้ยแอคเขาหลักไปละ เรียบร้อย การเกิดใหม่ครั้งที่หนึ่ง สัตว์เลี้ยงไม่หาย แค่เนี้ย เหรียญหายครับเพชรเพชรเยอะอยู่ Forever ใช่ไหมอ่ะกดไป <coughs> รางวัลคือแบบฟาร์มจนได้รางวัลอะ ดูดิคิดดู ได้นี้มาด้วยนะฮะ ของขวัญ เยอะมากมาเปิดทีละอัน อย่างเยอะดูดิโอ้โอ้โอ้ โอ้ เนี่ยของรางวัลรอมาตั้งนาน นี่คือแบบ รอนานมากเลยนะ กว่าจะได้อันนี้มาเนี่ย พร้อมอีกหนึ่งมา โอ้โหโอ้โหเหรียญไม่ต้องฟาร์มแล้วมั้งเหรียญ โอ้โห โอ้ แบบ ได้น้ำยาอะไรมาก็ไม่รู้ ได้ไปพอ โอ้ เค็มไปไหนอ่ะ สุดๆเลยคุณเพสตัน สุดๆที่สุดจริงๆ โอ้ไปไปไป เราจะไปตลาดได้แล้ว โอ้โหได้อยู่โอ้โหได้อยู่วัด ไม่ได้ละ โอเคเปิด ครับ นี่ ได้มาใหม่ ข้างในนี้ หมุนได้นะหมุนมีตั๋วอยู่ นี่คืออะไร ไม่มี กุญแจ อันนี้รวม อันนี้รวมตัวใหญ่ คือมันต้องเป็น Exclusive ไปพาซ่าหน่อย ไปตลาดหน่อย ไปเปลี่ยนอวตารมาแล้วนะ ไปเปลี่ยนอวตารมาละ เกมนี้มันฐานข้อมูลเยอะอะ มันเลยแหลก ตัว18เอามา โอ้โหลดไปอย่างรวดเร็ว นี่มาแล้ว โอ้โหสัตว์เลี้ยงเพื่อนเดี๋ยวก่อน บดบังทัศนวิสัย โอ้ ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย ตัวใหม่มาฮะอะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้ตั้งแต่น้องหมาเอ็กซ์ล็อตนกคูก what แล้วนี่คือไททานิกจัดมา ยังไม่มี Robux นี่นะ ต้องการจะซื้อ 400 Robux ยังไม่ได้ โอ้ย เครียด เราขายของของตัวเองบ้างดีกว่า ไป ครับ อ่ะแบบนี้เลย อันนี้23อันนี้52เลยเหรอ สูงเกินสูงเกินไม่เอา เอา23เท่ากันดีกว่า หรือว่า22ดี22ด้วยกัน 22K มันไม่ค่อยมีประโยชน์ไง damage นี่ผมว่าผมขายถูกแล้วนะ ห่วงเพื่อนดิ โอ้โห ราคาแพงมาก นี่ผมว่าผมขายถูกมากแล้วนะ โอ้ double click อ๋อ เปิดแล้ว6อ๋อ ดูแบบนี้ได้หรอ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋ง ไหนลองดิ double click ไม่ใช่ ไม่ใช่ double click ไม่ได้ โอเค เนี่ยของเรา double click ได้ฮะ ทำไมของคนอื่น double click ไม่ได้ก็ไม่รู้ นู่น เบคอน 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 โอ้ double click เบคอนไม่ได้อะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ